Hi เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอาหารกลางวันกันที่ Country Club หรือสโมสรกอล์ฟนะคะที่เคเลนเป็นสมาชิกอยู่นะคะ แล้วก็ไปกินวันพ่อค่ะ ที่นี้วันพ่อที่อเมริกานะคะ เป็นวันอาทิตย์ ในเดือนมิถุนายนค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย
ที่นี่จะให้ความสำคัญของวันพ่อมากๆเลยนะคะ อย่างครอบครัวเราวันนี้นะคะ ไปรวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ ก็จะแบบ หรูๆนิดนึงนะคะ ก็คือที่สโมสรก็จะเป็นบุฟเฟ่หัวละ 35 เหรียญนะคะ วันนี้ ก็จะพา Dad ไปหลักๆก็คือ Dad นะคะ Dad ก็คือเป็นพ่อเป็นปู่เป็นตาของพวกเรานะคะ ก็จะเอาการ์ดเอาของขวัญให้นะคะทุกคนแล้วก็รวมทั้งพี่เคแล้วก็พี่เขยด้วยค่ะ
ร้อนมากนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะไปงานเปิดร้านของเพื่อน เอาขนมไปฝาก เอาเครื่องเขินไปฝาก อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อเขาได้จำเป็นใช้ใน ร้านของเขานะคะ มีเอาสินค้าไปส่งด้วย มีพวกไส้กรอกนะ ใส่ช่องเย็นไปด้วย แล้วก็ เอาต้นไม้ไปฝากด้วยเห็นไหมคะทุกคนนะ เดี๋ยวไปกันเลย ร้อนมากเลยนะคะทุกคน 100 กว่าองศา จะออกไปแล้วนะ ไป เพื่อนเปิดฟู้ดทรัคนะคะ อยู่ที่ Tyler เดี๋ยวกำลังจะไป
ถึงแล้วนะคะทุกคน1ชั่วโมงผ่านไปก็ถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นฟู้ดทรัคร้านอาหารไทยฟู้ดทรัคของเพื่อนแอนนะคะ อยู่ที่ Tyler Texas ค่ะ ชื่อร้าน Thai Recipe นะคะ วันนี้เป็นวัน soft opening for friends and family ก็คือวันซ้อมเปิดร้านอาหารนั่นเองนะคะ รอบนี้สำหรับ Friends and Family ก็คือเพื่อนเพื่อนครอบครัวนะคะ จะมาช่วยชิม แล้วก็ชอบใจอันไหนก็สั่งซื้อกลับบ้านได้ค่ะทุกคนเลยเรียกว่า soft opening ค่ะ วันนี้เป็นวันซ้อมครั้งแรก ก็จะมีการฉุกละหุกบ้างนิดหน่อยค่ะ hood ไม่ทำงานมั่ง generator หรือเครื่องปั่นไฟทำงานไม่ถูกมั่งก็เป็นนี่แหละค่ะ เขาถึงเรียกว่าการซ้อมก็คือ ซ้อมที่จะเผชิญความจริงว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ใครที่อยู่แถวแถว Tyler หรือว่าละแวกนี้นะคะ ก็มาติดตามน้องเขาได้นะคะ แล้วก็มาอุดหนุนน้องเขาได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของร้านกันเลยค่ะทุกคนว่าเป็นยังไง
One ผัดไทยกุ้ง please.
แม่ค้าจ้ามีแต่ลูกน้องจ้าเป็นลูกน้องจ้า
เสร็จแล้วค่ะทุกคน 6 โมงเย็นถึงเวลาปิดและกลับบ้านกันค่ะ แยกย้ายกันกลับบ้านเหนื่อยกันมากเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอลากันก่อนแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย